มาจะหอมแก้มโชว์เลย
เออนี่เป็นทีมเอฟเฟกต์
If you send อ่ะวานอ่ะ if you send วานมา I will kiss cheek.
ชับเปลี่ยนเลยภาษาอังกฤษแก
เร็วๆ Send me, send me. I want, I want or I want for Christmas is sticker. เออ If you wanna know where's upload, send me gift first นะ
นี่
เปลี่ยนเลยปะ
อ่า
อ๋อ
有福小鹿你们吃
โอเคได้บ๊ายบายทุกคน
吃饱了吗？吃什么？吃什么啊？吃什么？吃什么？吃了。เริ่มการประชุมเลยก็คือ
งั้นข้าลงไปซื้อเลยได้ไหม
ได้
ไปแล้ว
แต่เขาจะมาบีบหรือเปล่า
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันว่างๆนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะตื่นเช้ามาแล้วก็ทำผมอย่างนี้อยู่แล้วเป็นประจำ
จะน่าเกลียดปะวะถ้าเขา
นะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วย
นะ
โอ๊ย
ต้องไปเอาชุดใช่ปะบอกไปเอาต้องซื้อชุดไปเลยจะน่าเกลียดปะ
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
ซื้ออะไรนะ
แต่เขาก็จะถือชุดแล้วก็ถือของกิน
ไม่น่าเกลียดครับพี่ชาย
พี่ชายทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด
อุ้ยอากามอสอากามอส
ว้ายอากามอส
มาหาหน่อย
อากามอสอยู่ไหน
เจอใครไม่ค่อยมาหา
อากามอสถามหน่อยเมื่อวานลินดาลงว่า
โอ้ยอย่า
เมื่อวานลินดาลงว่า
ทุกคนอย่า
คำว่าเราเหลือกัน
บีบกันดีไหมทุกคน
บีบเลยปะ อ๋อต้องบีบเลยใช่ปะ
ที่สอง
เขาอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
กระจูกระโจมไม่ทันตั้งตัว แต่ว่าไม่ดีได้อยู่น่ากลัว
ไป
พักไลฟ์5 นาที
ทุกคนครับ
หมูเตไว้ก่อนดิ
อะไรทุกคนครับยังไง
นี่วันนี้ใส่เสื้อที่แม่ค่ะ
เดี๋ยวไว้
จะไม่จำตึมตึม
รอบหน้าถ้าผม stream จริงเดี๋ยวผมไป stream กันใน Twitch เหมือนเดิมนะผมคิดถึงการกดเอฟเฟกต์ของผมมากเลย
เออ
แล้วผมรู้สึกว่า
เอาแล้วในนี้ไม่มีเอฟเฟกต์หรอ
ไม่มี
ไม่มี
อ้าว
แล้วมีคน
ต้องเปิดข้างนอก
อื่นเยอะไปหมด
อุ้ย
อื่นเยอะไปหมด
อุ้ย แล้วมีอะไรนะ
คนอื่น
ใครคือคนอื่น
ไม่รู้อะคนอื่นอะ ใครก็ไม่รู้
เองว่าข้าเป็นคนอื่นเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เขาน้อยใจนะ
ฮะ
เขาน้อยใจ
เรา
ตอนแรกไม่น่าเกลียดพี่อ้อมตอบว่าได้อะน่าเกลียดเลย
น่าเกลียดละ
พี่อ้อมนี่ชิ้นอร่อยมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
เออเดี๋ยวลงไปซื้อให้ไม้10 บาทเอง
อืม
ขอบคุณครับหล่อมากชมลินดาหรือผมฮะระบุด้วยนะครับ
ตอนนี้มีสองคนเหรอที่แบบมันหล่อเท่ในเฟรม
ใช่ อุ้ยเขาเรียกผมเดซี่
ไอ้แกงมีเนี่ยแกงเขียวหวานน่ากิน
มาบูไฮ
ไม่เอาอยากกินลูกชิ้นปิ้ง
เอาชิ้นแล้วเอาอะไร
กินข้าวกับอะไรทำไมหล่อจัง กินข้าวกับ
เอาอะไรอีก
อันนี้ก็อร่อย
น้ำพริกสิ
สิ
แล้วมี
จ๊ะ
จ๊ะ
พวกทอดด้วยนะ
ถึงได้หล่อได้รวย
ตับทอดไก่ทอด
ไม่เอาไม่เอา
บ้านน้องใช่
เอานี้นะสอง
ของทอด
ร่ำใช่รวยอุ้ย
อย่างเนี่ย
อันนี้มีแม่อันนี้ไม่ใส่กระเทียมได้ไหม
อากามอเขาส่งของขวัญมาด้วยอ่ะ
มีกุ้งมีหมู
จริงเหรอ
เฮ้ย
โอเควะ
สวัสดีครับดีครับ
ผสมได้ไหมแม่
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มันให้เลือกชิ้นละ10
สินเจ้า
บาทเนี่ยเอาแบบไหน
มีใครกินมั่งอันนี้แม่
ครับจากที่ไหนครับ
พี่ลินดาสวยเกิน
ซื้อเพิ่ม
พี่ลินดาวิ่งงานเวอร์เอ้า
เออ
เอาอันนี้
ไปจากไหนมา
เราอะ
แม่ซื้อมากี่ลูกค่ะ
ไปจากไหนมา
ห้า
เอาห้าลูกก็พอแม่
ต้าอูผอม ผอมผอมตรงไหน
พอแม่ใส่กระเทียม
ดู
กับลูก
อีกทีว่า
อ๋อ
ห้า
ผอม
พอดีผมมีประกันแล้วเรียบร้อยครับ
ไม้เป็น100 บาท
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลินดาโอ้ลินดาใหญ่มาก
แต่หนูรีดให้แม่ไหม
อุ้ยไม่ต้องชุดแทบจะ
ใครบอกผอม
ไม่แม่เอาโอเค
ดูดี
โหยพูดมาได้
อ๋อผมมีราคาเรียบร้อย
อย่าให้เบ่งกล้ามเยอะปวดตัว
เขาเรียกว่าเปลี่ยนจากไขมันมาเป็นกล้ามเนื้อ
ใช่
มันไม่ได้ผอมทุกคน
ช่าง CF ช่างผมค่ะเอาไปทำอะไรไม่ได้
ให้เราเลยอ่ะดูดิ
เอาไปใส่ปุ๋ยที่บ้านค่ะรดน้ำต้นไม้
ไปผู้เหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวไปย้อมผมย้อมอะไรหน่อย
คูบุขาคูบุสวัสดีค่ะ
เออครู
อันนี้ชุดพี่อู๋
คูบุขา
ทิชา
ใครโดนขายประกันออฟโรดครับ
เอาอะไรบ้าง
ตอนนี้งอนกันอยู่ครับไม่คุยด้วย
อันนี้ลูกชิ้นเยอะไหม
เฮ้ย
มีเนื้อมีหมู
งงมากสร้างเรื่องเก่งมาก
มีเอ็นเล็กอะเนื้อ
จะให้พูดล่ะ
เอาผสม
พูดว่า
เอาอะไร
ใช่สิพี่มันไม่ใช่โรเล็กซ์นี่
เนื้อสามเอ็นสอง
โอ้พี่ ผมรีบเมื่อเช้า
มาโชว์ตัวเองอุ้ยเขารวยเหมือนกันนะคุณอากามอดอะ
แบ่งกันด้วย
เขาแบ่งไอ้เขา
เก่งจริงอะก็ส่งสิงโตมาดิ ส่งสิงโตมาจะไม่เล่าเรื่องแฟนพี่ให้คนอื่นฟัง
สั่งโคโค่แล้วใช่ไหม
ผมจะไม่เล่าเรื่องแฟนเก่าๆให้เรื่องแฟนพี่ฟัง
เขามาส่งข้างหน้า
เราต้องไปเอาที่ร้านหมาย
ต้องเดินไปเอาเองแต่
เสร็จ
ถึงว่า
อยู่
ว่าพี่อะ
แล้วบอกเดี๋ยวออกไปเอา
เออ
เป็นยังไง
เพราะว่าถ้าไปรอนาน
ใช่ ได้ข่าวมาว่า
คืออยากไปซื้อ
ได้ข่าวมาว่านะ
เอ๊ะข่าวอะอย่างเงี้ยเอ๊ะต้องอย่างเงี้ยได้ข่าวมาว่า
ไอได้ข่าวมาว่านะ
ใครขึ้นมาทางไหนอะจอดรถชั้นสามครึ่งป่ะ
สามคืนจอดอยู่ตรงแถวแถวพีนั่นแหละ
เออไม่บอกว่าขึ้นมาแล้วตกจะเห็นมันมีแบบคนจีนไอ้โต๊ะจีนทำโต๊ะจีน
พี่อู๋แวะซับโรดปีไซมีครับ
ทำกับข้าว
มึงเขาทอดไก่น่ากลัวมาก
เอารถเอารถครับ
ครับ
จะบ้า
สวัสดีครับ
เห็นไหมเอารถเอาผมขึ้นอยู่น่ารักเกินเหตุไม่ให้ดู ดูอ่ะไม่เชื่อดูอ่ะเห็นไหมล่ะ เอาแบบเมื่อกี้น่ารักเร็วๆหันหน้ามา
เอานี้ไปติด เอารถ
อุ้ยร้องเพลงเพราะอ่ะเธอไป The Voice Pride ได้เลยปีหน้า
ดูไว้แล้วนะ
The Voice Pride ไม่มันมีจริงๆเธอไป
เออดีดีดี
The Voice Pride เร็ว
โอ้ตาย
อูมีแผนตัด skinhead ไหมถ้าอูตัด skinhead ลินดาจะทำผมอะไรอ่ะ
ก็รวบ
ถ้าอูตัด skinhead อ่ะ
รวบไง
ลินดา
เขินเลย
เนี่ยได้แล้วน่ารัก
ลินดาบาชีสเปรย์เหรอ
อืมแหมทำกับว่าเราไม่เคยทำกันอะ
แล้วลินดาทำผมอ่ะทุกรู้ไหมต่อให้ผมอ่ะ skinhead ลินดาก็คิดหัวละ20,000
เท่าเดิม
ขึ้นราคาไปก่อน
จริงเอ้ยอย่าไม่เอาเดี๋ยวเขาหาว่าลินดาคิดแพง
ลินดาคิดไม่แพงลินดาคิดในใจไม่แพงลินดาคิดในใจไม่ได้รับรถ
อะไรนะคิดในใจเหรอ
เอารถขอดูนาฬิกาล้านหก ขอดูหน่อย ขอดู ขอดูหน่อย โอ้ย อุ้ยจุ๊บนาฬิกาล้านหก แพงกว่ารถกูอีก โอ้โหดูดิทุกคน ขอกระแทกโต๊ะทีได้ไหม
ที่เข้าอยู่มันเป็นแบบที่ขี่ไงที่เปิดกด
ป้อง ซื้อให้ด้วยได้ไหม
สวัสดีครับ
เป็นห้างที่แบบโคตร
ซื้อให้ด้วย วันเกิดขอได้ไหม
อะไร
อีกเรือนหนึ่ง1.6 ล้าน นะ
ไม่มีตังค์แล้ว
ซื้อมาใส่คู่กันไง
อะไรนะ
แล้วเดี๋ยววันเกิดรถพี่ซื้อเดี๋ยววันเกิดเอารถพี่ซื้ออย่างอื่นคืนให้
ยิ้มแห้งเลย
นะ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 
เดี๋ยวพี่ซื้อยาดมให้
นะ
พี่อ้อมซื้ออะไรมาเนี้ย
เออแต่ ซื้อยาดมไง
น่ากินมาก
ซื้อให้หน่อย
อุ้ย
ถ้า
กระเทียม
ต้าห์อู๋ไม่น่าจะอยู่วงบัสได้นะฮะเหตุจากอายุเกินกำหนด
<laughs> ยุ่ย
เกินไป
บ้า
อย่า
ไม่เรายังอยู่ได้ใครบอกเราอยู่ไม่ได้
ได้เหรอ
เอออยู่ได้
ยังได้อยู่เหรอ
ได้ดิ
กิฟน่ารักไหมอุ้ยกิฟชินจัง <coughs> คืออยู่บนหัวพี่ทรายไม่น่ารักเลยนะแต่ว่าอยู่หัวบอลน่ารัก อยู่บนหัวพี่ทรายเหมือนป้า
จะบอกว่า
เหมือนป้าแก่
เหมือนคุณป้าเดินตลาดเมื่อเช้า
ไม่อยู่ไม่อยู่
อยู่กันดี
โอ๊ย
ไม่อยู่ไม่อยู่
พี่สายไม่อยู่
ไม่อยู่
เมื่อวานได้ข่าวโดนตำรวจจับเหรอ
ไม่ตำรวจลง
ๆคือโลกกันไปเองคือเขาแค่มาซื้อของ
ไม่
ไม่
ไม่ได้คิดอะไรเลยอินดาเลิกลาก
ไม่ใช่ประมาณ 10 คันได้อ่ะ10 คนแล้ว
ไม่ 15 คันแต่
เขาหิวไง
เออ5 คันแล้วเดินกันมาแบบ
ว่าคันละสองคน
แล้วอู๋คิดถูกไหมที่ไม่ไปเพราะเห็นพี่เอสถ่ายรูปส่งมามีแต่ของกินไก่ทอด
กรูโอ้โห
แต่มันน่ากินจริงอ่ะ
เลย
อร่อยอร่อย
เวลาเราจะลดความอ้วนนะทุกคนเราต้องตัดสินใจกลับบ้านทันทีนะฮะ
คือ
มันน่ากินมาก
เนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็ต้องมีไปกินอะไรกันอีกแน่เลยอ่ะ
ไม่ได้กินมีอะไรไปกินกินที่ไลฟ์เขาบอก
ไม่วันนี้เขา กินที่เนี่ยละ
ไปเป็นปาร์ตี้ปีใหม่กินที่ไลฟ์เลย
ใช่
โอ้โห
มื้อเดียวอะไรก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วไง กินมื้อเดียว
เอองั้นพี่อู๋ไม่ต้องอ่ะวันนี้พี่อู๋ห้ามกินอะไรแล้วแล้วกินมื้อเดียว
เมื่อเช้าพี่อู๋กินหมูย่างไป5 ไม้อะ
อ้าวจบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมูย่างไม่อร่อยอ่ะ
งั้นพรุ่งนี้เราไม่กินอะไรแล้ว โอเคไหม งั้นพรุ่งนี้เราไม่
กินเฉพาะวันสำคัญเหรอหยุด
กินเฉพาะวันสำคัญนะพรุ่งนี้เราไม่กินอะไรแล้วโอเคไหม
พรุ่งนี้เราทำอะไร
คันเหรอหยุด
กินเฉพาะวันสำคัญนะพรุ่งนี้เราไม่กินอะไรแล้วโอเคไหม
พรุ่งนี้เราทำอะไร
ยูสลิน
วันต่อวันไหมล่ะ
วันตะวันจริงๆเหมือนกันเลย
วันต่อวัน
แรกๆอ่ะก็ไม่
ไม่ใช่วันต่อวันวันนี้เนาะวันนี้ไปถ่ายงานเมื่อเช้ามา
อ๋องานต่องาน <coughs> มิเคล่าถาม
มิเคล่าถามว่าตอนบ่ายทำอะไรเอาวันนี้
วันนี้ว่างไหมไม่นะแป๊บนึง
จะชวนกินส้มตำนี่แบบแป๊บนึงนะเราทำอะไรต่อ ชั่วโมงต่อชั่วโมงใช่ว่าชั่วโมงต่อชั่วโมง
เราไปไหนกันต่อนะ
น้องครูแคมเบอร์ อุ๊ย ออฟโรด ทุกคนตอนนี้ผมจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะที่ ผมใช้ของแฟนคลับหมดเลยอะ แดดขอบคุณครับ Love from Nepal Love you Love you
แลนพูลิสมูที่เรนูลานพูนอ่ะเอาคืนไปเลย
แปลว่าอะไรอ่ะ
พี่อู
เอาไปเอาคนอื่นไปนะครับไม่ผมไม่จอย
อะไร
พี่อูจะเอาอะไรอ่ะ พี่
เฮ้ยจะเลี้ยงเอาโรเล็กซ์
บอกมาด้วยนะ ไม่ไม่ใช่
โรเล็กซ์
ไม่ไม่ใช่ อี
ได้เดี๋ยวเลือกเลยเขาไปวันไหน
วันนี้
กี่โมง
คืนนี้
ตอนนี้เลยปะโอเคได้เดี๋ยวพี่แคปส่งมาให้ <coughs> พี่อิ๋วเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยครับ
หิวเหรอ
ชื่ออู๋แล้วจริงๆแล้ว
พี่หิวเหรอ อีหิวเอ่ยไหมอัพ
ไม่เหนื่อยเลย you look fine thank you so much yes I'm so fine นะ มีงานทุกวันพี่อู๋จะไลฟ์อีกทีวันไหนครับ
ตอนนี้ค่ะ
ปีห น้าเลยแหละ
แล้วมันดูฟังนะมันดูในโทรศัพท์ อ่านหากระจกให้ข้าก่อนเอง
ลีดาทำในนี่ดิ
ทำในโทรศัพท์เหรอแล้วไว้แล้วไอ้หัวใจเรามันขึ้นอยู่อย่างนั้นอะเอง
ยายเห็นออฟโรดก็ไปกดติดตามแอคออฟโรดแล้วให้ออฟโรดไลฟ์ไปดูสิ
เออ เราเคยพูดแล้ว ไม่เป็นไรเราก็มีกันอยู่แค่นี้
ไม่ก็ส่งของขวัญมาก่อน
เฮ้ย
แมวยักษ์หนึ่งตัว ให้ออฟโรดอย่าเพิ่งออกมา
อันนี้
อยากเห็นออฟโรดใช่ปะล่ะ ส่งของขวัญ มา
ให้ผมเหรอ
ส่งให้ผม
<laughs> ส่งของขวัญให้ผมแล้วเดี๋ยวผมจะให้ออฟโรดออกมา
อะไรนะพี่ลินดา
อะไรอะ
ซาวซาวซาว ซาวแปลว่าอะไรเท่เหรอ
20
จำไม่ได้
ฮะ
ซาวสาวจ๋าเนี่ย
อ๋อ今天很帅谢谢
เขาหมายถึงภาษาอีสานหรือเปล่าเขาไม่รู้
ไม่รู้
ซาวอ่ะ
อ๋อสาวไม่น่าจะเป็นสาวนั้นนะ
ซาวซาวพี่น้องฟังซาว ไม่ใช่อันนั้นซอย